สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเรากับใครคนนั้น เขาจะเลือกใครนะคะ เออคุณอาจจะไปชอบใครที่เขาดูมีตัวเลือกหรือว่าเขามีคนที่ให้ความสนใจเยอะ หรือคุณอาจจะเจอกับความรักที่มันเป็นสามเศร้า รักนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองทำ Pick a Card นะคะ ให้ไพ่นะคะ หาคำตอบให้คุณดูนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ดูเพื่อความสนุกนะคะ อย่าจริงจังและซีเรียสมากนะคะ วันนี้เราจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ หมีสีเหลือง กองที่สองหมีสีชมพู กองที่สามนะคะ หมีสีน้ำตาลนะคะ ให้คุณคิดนะคะถึงเรื่องราวเขาคนนั้นนะคะ กับคนที่คุณกำลังคุยคุยหรือว่าคุณกำลังสนใจคุณกำลังคบอยู่นะคะ ว่า เขาเขาคุณกับใครคนนั้นเขาจะเลือกใครนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านคำทำนายไพ่กองที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกหมี สี เหลืองนะคะ คือกองที่หนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะ เปิดไพ่ทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาอ่านกันนะ ไพ่นี้นะคะขอเป็นตัวแทนของคุณนะคะ คุณได้หนึ่งถ้วย คุณได้เดอะซัน คุณได้ แปดถ้วย King of Cup สองดาบ Tower เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของใครคนนั้น นะคะ คนที่คุณคิดว่าเขาอ่ะคือบุคคลที่สามนะ หกดาบ คิงถือเหรียญ เด็กถือถ้วย สองเหรียญ Hierophant และ King of Cups จากไพ่นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขานะคะ เขาคนนั้นนะที่คุณดิวดิวอยู่นะ ที่คุณคุยคุยที่คุณคบอยู่นะคะ เหมือนกับตัวเขาเองก็ชอบคุณนะ เขาก็ชอบเขาก็มีความสนใจให้คุณนะคะ แต่มันเหมือนกับ เขาไม่ได้ชอบแค่คุณคนเดียวอ่ะ เขาก็ชอบอีกฝ่ายนึงมากเหมือนกันนะคะ คือเขายื่นถ้วย เขายื่นถ้วยให้คุณ เดี๋ยวนะ เขายื่นถ้วยให้คุณ เห็นไหมคะ แต่เขาก็ยื่นถ้วยให้คนคนนั้นด้วยอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่าเขามีความสับสนลังเลนะ ว่าว่าจะเป็นยังไงกับเรื่องราวของคุณต่อดี จริงๆแล้วอะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะอาจจะเป็นการเพิ่งเริ่มต้น แต่เขาอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เพิ่งเริ่มต้น แต่ว่าเขาอะดูชอบคุณมากๆนะคะ คุณคือแบบสิ่งดีๆคือการเริ่มต้นใหม่ของเขา คุณคือแสงสว่างในชีวิตเขา คุณคือความสดใสของเขานะคะ แต่มันมีเหตุผลบางอย่างอะที่เขาจำเป็นต้องเดินห่างจากคุณ หรือว่าคุณกับเขามันต้องห่างจากกันนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ คือมันมีมันแบบมันเหมือนมีเรื่องราวที่แบบทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะมันหยุดชะงักลง เพราะความอาจจะเป็นเพราะความลังเลของเขาก็ได้ ส่วนความรู้สึกของเขาที่มีต่ออีกคนนึงอะมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคงอะเขาอาจจะแบบมอบความรู้สึกนี้ให้ใครคนนั้นอะมาตั้งนานแล้ว หรือว่าคุณอะมาที่หลังคนคนนั้นก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันกันมาตั้งนานแล้ว แล้วมันอาจจะเป็นคนเก่าๆ หรือว่าคุยกันมานานแล้วรู้จักกันมานานแล้ว แล้วค่อนข้างที่ผู้ใหญ่น่าจะชื่นชอบด้วยอะค่ะ แต่ว่าเหมือนกับ คือถ้าถามว่าเขารักใครเขาชอบใครมากกว่ากัน เขาน่าจะรักและชอบคุณมากกว่า แต่มันเหมือนเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายนึงน่าจะเหมาะสมกว่า อีกฝ่ายนึงน่าจะมีความมั่นคงกว่า แล้วผู้ใหญ่น่าจะชอบมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เขาจะเลือกคุณ หรือว่าเขาจะเลือกใครคนนั้นนะคะ ห้าไม้ แปดเหรียญ เด็กถือดาบ ขอไพ่ขยายนะคะ ขอขยายเด็กถือดาบค่ะ ขอเปิดไพ่ของฝ่ายใครคนนั้นนะคะ เดทคืออะไรขอขยายเดทค่ะ เรามองว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกใคร มีโอกาสสูงนะคะที่เขาจะเลือกอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่ครอบครัวต้องการที่จะให้สานสัมพันธ์กัน ถึงคุณอยากจะจบกับอีกฝ่าย แต่ว่าคุณก็คิดว่ามันมันไม่มีเหตุผลมากพอที่จะจบนะคะ ส่วนในความรู้สึกของเขาอ่ะที่เขาคิดกับคุณอ่ะ เขาคิดว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบคุณน่ะคือคนในฝันหรือคือคนที่เขาต้องการจริงๆ แต่ความสัมพันธ์มันน่ะไม่สามารถไปต่อได้อะค่ะ สุดท้ายแล้วคุณอาจจะแบบ ได้รับ การปฏิเสธหรือว่า เขาอาจจะไม่เลือกคุณนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการจบที่ดีอะค่ะ คิดว่านะคะ สุดท้ายเขาน่าจะเลือกทำตามสิ่งที่ผู้ใหญ่แนะนำหรือว่าทำตามสิ่งที่เขาคิดว่าเหมาะสมนะคะ เพราะว่าคนนั้นน่าจะเหมาะสมกว่าคุณนะคะ ก็ถ้าเขา คิดแบบนั้นนะคะ คุณก็ต้องปล่อยให้เขานะคะทำตามสิ่งที่เขาตัดสินใจนะ ก็มาดูว่าถ้าเขาเลือกแบบนั้นแล้วอะเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ต่อไปในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันอีกไหมนะคะ แฮงแมน สี่เหรียญ เด็กถือไม้ อัศวินดาบ สามไม้เท้า ต่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ถ้าเขาตัดสินใจที่จะเลือกอีกฝ่ายแล้วอ่ะ เขาก็จะยังคิดเรื่องราวของคุณนะคะ เขาไม่สามารถลืมคุณได้ และเขายังเฝ้ารอนะคะ ว่าสักวันมันต้องมีโอกาสที่คุณกับเขาอ่ะ เรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะ มันจะเป็นจริงได้ เรามองว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะคะ มันมีความแตกต่างกันเยอะ แล้วมัน มีความไม่เหมาะสมกันเยอะอะค่ะ แต่ใจเขาอะ เขาอะอยากจะเลือกคุณมากเลยนะ แล้วเขาก็อยากจะบอกให้คุณรอคอยอะค่ะ แล้วเขาคิดว่าถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะหนักแต่สักวันนะคะ เขาก็อยากจะกลับมาหาคุณถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะว่าคุณจะอดทนกับเรื่องราวครั้งนี้ไหม คุณจะยังให้โอกาสหรือว่าจะยังจะรอเขาต่อไปไหมนะคะ เพราะว่า สรุปแล้วอ่ะเขานะคะ ก็จะเลือกใครคนนั้นนะคะ คนที่เขาคิดว่าเหมาะสม คนที่ผู้ใหญ่หรือว่าครอบครัวเขาเห็นว่าเหมาะสมกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ทั้งสองฝั่งก่อนนะคะ ฝั่งของคุณนะคะ แปดไม้เท้า Tower สี่ไม้นะคะ Magician หนึ่งดาบ Death ฝั่งของใครอีกคนนั้น ใครคนนั้นนะคะ Wheel of Fortune เออ ราชาถือดาบ King of Cups สองดาบ แปดเหรียญ ห้าไม้เท้า เรามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะคุยกันแล้วถูกคอคุยกันแล้วแบบรู้สึกรักกันอย่างกระทันหัน บางคนตกลงเป็นแฟนกันอย่างรวดเร็ว บางคนตกลงแต่งงานกันอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะมีความเก่งเหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่องสื่อสารกันได้ดีนะคะ แต่เพราะว่าการตัดสินใจเร็วเกินไปอ่ะมันทำให้ความรู้สึกหลังจากนั้นอ่ะมันเกิดปัญหาพอมีอุปสรรคเข้ามาแล้วความสัมพันธ์ เหมือนกับมันจะหยุดนิ่งหรือมันอยากจะมีการจบจากกันนะคะ ส่วนใครคนนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นโชคชะตาเข้ามา เข้ามาในวันที่เขากับคุณอาจจะแบบมีการห่างกันหรือว่ามีการไม่เข้าใจกัน แล้ว คนคนนี้เข้ามาเหมือนทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากมีแรงในการต่อสู้กับชีวิตอีกครั้ง เขามีพลังอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยทำให้เกิดความสับสนนะคะ มันทำให้เขาอะเกิดความลังเลไม่แน่ใจเขาคิดว่านั่นน่ะคือโชคชะตาที่เขาอะได้มาเจอกับใครคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาจะเลือกใครนะคะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้นนะคะ เขาจะเลือกใครระหว่างคุณกับใครคนนั้น ของคุณได้หกไม้เท้า Judgment เก้าเหรียญ Strength เด็กถือถ้วย ฝั่งเขานะคะ ฝั่งใครคนนั้นนะคะ เก้าถ้วย Hermit The Fool The World เจ็ด ถ้วย เดี๋ยวเรามาขอขยายไพ่เพิ่มนะคะ Strength คืออะไร ห้าเหรียญ Page of Cups คืออะไร King of Wands เราคิดว่านะคะ เขาอ่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเหนื่อยอ่ะ คือคุณหรือเขาอ่ะมีความใช้ความอดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเกินไป จนในที่สุดอ่ะ การ การที่จะแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการเลิกกันนะคะ คือการให้อิสระต่อกัน คือการเดินจากกันนะคะ ส่วนใครอีกคนนึงอ่ะเขาเหมือนมาเติมเต็มอะค่ะ สิ่งที่เขามีความรู้สึกว่าเขาขาดไปอ่ะ แล้วอีกแล้วคนนั้นอาจจะเป็นคนในฝันหรือว่าเป็นคนในสเปคเขาด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้จริงจังยังไม่ได้ที่จะแบบชัดเจนอะเหมือนกับเขาเองก็ไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์กับอีกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาเลือกใคร เขาน่าที่จะไม่เลือกใครนะคะ น่าจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ น่าจะเลิกเลิกกับคุณแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์กับอีกฝ่าย แต่ว่าไม่ได้จริงจังกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วหลังจากที่เขาตัดสินใจจะเลิกกับคุณแล้วอะหลังจากนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหม หรือว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เก้าดาบ ชาริออต หนึ่งดาบ Queen of Wands Temperance หลังจากเลิกกันไปหรอ บางทีก็มีความคิดถึงกันนะ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นความคิดถึงกัน หรือเขาอาจจะคิดถึงคุณ หรือคุณห่างกับเขาไปจริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่เอาแล้วก็ได้อะค่ะ คุณเองอาจจะเด็ดขาด เพราะถือว่าการตัดสินใจของเขามันเป็นจุดเด็ดขาดแล้วเนาะ ตัวเขาเองก็แบบก็คิดถึง แต่เขาก็นึกถึงความแตกต่างเนาะ กลับไปมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ หรือถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ มันก็แก้ไขยากเนาะ ขอขยาย Temperance นะคะ King of Wands ห้าเหรียญ ต่อให้เขาพยายามมาง้อคุณน่ะ สุดท้ายอ่ะเขาก็ต้องเดินจากไปอยู่ดีอะค่ะ เพราะเรามองว่าเขาคุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้วนะคะ เพราะคุณน่าจะเจ็บแล้วน่าจะจำนะ ก็ไพ่ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็จะเป็นประมาณนี้สรุปว่าเขานะคะจะไม่เลือกทั้งคุณแล้วไม่ได้เลือกทั้งอีกฝ่ายเขาอาจจะเลิกกับคุณ เพื่อไปลองคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาอาจจะกลับมาคุยคุยกับคุณ แต่ว่าคุณเองต้องตัดสินใจนะว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรามองว่ามันก็ยังมีปัญหาที่มันไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ทั้งสองฝ่ายก่อนเนาะ อันนี้ฝ่ายเขานะคะ ฝ่ายตัวคุณก่อนนะ แปดไม้เท้า สามเหรียญ อัศวินถือไม้ ห้าถ้วย เด็กถือดาบ หกถ้วย อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ใครคนนั้นนะ สิบเหรียญ เก้าไม้ จัสติก ควีนเหรียญ สามถ้วย สองไม้เท้า จากความสัมพันธ์ที่เขาให้คุณอ่ะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือกันมา มันเป็นการสื่อสาร มันเป็นการพูดคุยแบบเพื่อนกันมาก่อนนะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้ว หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าเวียนวนกันมาคุยกันแล้วหลายรอบอะค่ะ แล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นดั่งใจอะ มันยังเป็นความที่แบบผิดหวังเสียใจ หรือมันยังไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้ มันน่าจะมีบาดแผลหรือว่ามีเรื่องราวที่ทำให้เสียใจเสียความรู้สึกหลายครั้งนะคะ สำหรับตัวคุณกับตัวเขา ส่วนใครคนนั้นน่ะเขาเป็นเหมือนแบบเขาจะเข้ามาให้ความสุขในวันที่เขาของคุณน่ะมีความเหนื่อยในวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่าไม่มีใครสนใจ คนคนนี้จะมาหยิบยื่นมิตรภาพมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ และเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางนะคะ ให้คนของคุณน่ะสนใจทั้งที่เขาก็รู้นะว่าตัว เขาคนนั้นน่ะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงหรือว่ามีคนอยู่ในใจอยู่นะคะ แต่แต่ว่าเขาเหมือนกับพยายามที่จะทำให้คนของคุณน่ะ ลืม อาจจะเป็นลืมคุณนะคะ หรือว่าลืมอีกฝ่ายลืมความหลังที่มันเจ็บปวดความ ความผิดหวังต่างๆให้ได้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เขาคนนั้นนะ เขาของคุณน่ะจะเลือกคุณหรือเปล่านะคะ เด็กถือ ไม้เท้า สิบไม้ สี่ถ้วย เดี๋ยวเราขอเปิดขยายนะคะ สี่ไม้คืออะไร สองถ้วย Tower ขอขยาย Tower นะคะ เขาคนนั้นจะเลือกใครคนนั้นหรือบุคคลที่สามไหม Emperor เจ็ดมาเจ็ดเหรียญ เจ็ดดาบ อัศวินถือเหรียญ เจ็ดไม้เท้า เรามองว่ากองนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามอ่ะเขาจะเลือกคุณนะคะ ต่อให้เขารู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อย ต่อให้เขารู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องพัง มันจะต้องทะเลาะกันกี่ครั้ง มันจะต้องห่างกัน มันจะต้องเลิกกันอีกกี่ครั้ง แต่เขาก็อยากจะเลือกคุณยังไงเขาก็ยืนยันที่เขาจะเลือกเลือกคุณนะคะ เพราะว่าเขารักคุณนะ เขารักคุณมากอะค่ะ แล้วเขาก็พยายามที่จะไม่สนใจไม่มองสิ่งอื่นๆที่ใครมอบให้นะ เขามีความมั่นคงกับคุณมากๆนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีแต่เรื่องราวของคุณในใจอะค่ะ สุดท้ายแล้วเราว่าเขาก็ยังคงที่จะเลือกคุณนะคะ แต่ส่วนใครคนนั้นน่ะ เขามองว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เขามองว่ามันเป็นเรื่องของการงาน มันเป็นเรื่องของ หน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหรือมันทำให้เขามีความก้าวหน้าได้ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความรักนะคะ เขาน่าจะเลือกทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเรื่องราวของคุณกับเขาอะเมื่อเลือกแล้วถ้าเขาเลือกคุณ แล้วความรักมันจะดำเนินไปในรูปแบบไหนนะคะ จะราบเรียบหรือว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาหรือเปล่านะคะ สิบถ้วย สามดาบ Lovers สี่เหรียญ เอออัศวิน อัศวินถือถ้วย ถามว่าถ้าต่อให้เขาเลือกคุณแล้วอ่ะ เขาก็จะสร้างครอบครัวกับคุณ เป็นคนรักที่อยู่เคียงข้างคุณ แต่ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะมีการหึงหวง มันจะมีตัวเลือกเข้ามาค่ะ มันจะยังมีคนที่เข้ามาเป็นบุคคลที่สาม ทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขานะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่ทำให้เขาหึงนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะยังแบบมีบุคคลที่สามมาทำให้เป็นความสัมพันธ์เจ็บปวดอยู่ คุณต้องจับมือกันให้มั่น ให้มั่น มั่นคงพอนะคะ ต้องจับมือกันให้แน่น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเองอ่ะอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณมากๆเลยนะ แล้วเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงกับคุณด้วย ก็ยังไงก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ผ่านสถานการณ์เหตุการณ์ความรักไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ